เรามาดูวงจรกันนะครับ วงจรของมันมีอะไรบ้าง หนึ่ง มีไฟ อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ จ่ายให้ Arduino มี ไอ อาร์ ir sensor ตัวเซนเซอร์ มี relay relay คือตัวทำหน้าที่เป็นสวิตช์ มี solenoid walw ทำหน้าที่เปิดปิดน้ำ วิธีการต่อก็คือต่อไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ir sensor วี ซี ซี ก็คือไฟต่อ ห้า โวลต์ต่อเข้าใน jumper ห้า โวลต์ แล้วก็สาย ground จี เอ็น ดี มาที่ ground มารวมกันที่ ground จี เอ็น ดี ที่ จี เอ็น ดี นี้ แล้วก็สายสัญญาณ สายสัญญาณจะไปที่ สาม ช่อง สาม สายสัญญาณของ ไอ อาร์ แล้วก็ relay relay ก็คือตัวสวิตช์บวก อันนี้ไป ห้า โวลต์ ลบ นี่ไป ground บวกลบลบอันนี้ไป ground คือรวมตัวที่ที่ เอ็น จี เอ็น ดี แล้วก็สายสัญญาณจะไปที่เบอร์ สิบสาม สายสัญญาณเบอร์ที่ สิบสาม เสร็จแล้ว ส่วนตัว solenoid solenoid ก็คือตัวควบคุมน้ำไหล เสมือนกับเป็นวาล์วก๊อกน้ำ มันจะมีไฟขั้วบวกกับขั้วลบ ขั้วลบ ขั้วลบก็มากราว กราวหมดเลย ส่วนขั้วบวก ขั้วบวก ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ย เรามาเอาตรงนี้ มาดูตรงนี้ วิน ก็เรียกว่า โวลต์อิน V I N โวลต์อิน ก็คือถ้าหากว่ามันจ่ายไฟเท่าไหร่ จ่ายไฟ ห้า โวลต์ ไอ้นี้ก็ต้อง ห้า โวลต์ แต่นี่จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ อันนี้วินก็ต้อง สิบสอง โวลต์ ฉะนั้นเราเอา สิบสอง โวลต์นี้ไปจ่ายให้ silinoid walw ไปจ่ายให้วาล์วโดยผ่าน relay ตัวนี้ relay ตัวนี้มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเซนเซอร์ทำงาน พอเซนเซอร์ทำงานมันจะปล่อยไฟให้ตัวนี้ ไฟ ห้า โวลต์ให้ตัวนี้ เสมือนกับว่ามันเป็นสวิตช์ปล่อย แล้วก็ solenoid ก็ทำงาน วงจรก็มีแค่นี้ นี่คือวงจร